ข่าวด่วนครับทุกคน คนแห่ดูเป็นแสนๆนะครับ เมื่อคุณครูสอนเต้นบาสโลบและ line dance เนี่ย เอาเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปใช้ในการประกอบท่าเต้นนะครับ ล่าสุดครับทุกคนเรียกได้ว่าคอมเมนต์รัวๆครับ และยอดกดไลค์พุ่งกระฉูดครับ เมื่อทางด้านนะครับครูแป๋วนะครับ ซึ่งเป็นครูสอนเต้นบาสโลบเนี่ย ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าวบนโลกโซเชียล อุ้มอิ้มขออนุญาตนำคลิปมาให้แฟนคลับได้ดูนะครับ เป็นท่าเต้นแบบนี้เลยครับทุกคน และใช้เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย ในการเต้นนั่นเองครับทุกคน เรียกได้ว่าแฟนคลับอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็แฟนคลับคุณครูท่านนี้ก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวครับ และยอดวิวเนี่ยโหหลักแสนกันเลยทีเดียวสำหรับทางด้าน Facebook นะครับที่ใช้ชื่อว่าบัสโลบไผ่เขียวครูแป๋วนะครับ เป็นการแบบว่าเต้นเพื่อสุขภาพนั่นเองครับทุกคน ขอขอบพระคุณคุณครูด้วยก็แล้วกันนะครับ ถ้าได้ดูข่าวนี้ขอบคุณที่ใช้เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ไปประกอบท่าเต้นครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ เมื่อแฟนคลับเนี่ยได้เข้าไปเห็นเขาก็จะมีการแชร์เนาะการแชร์เกิดขึ้นแล้วก็อมยิ้มตามครับทุกคนนะครับ เมื่ออย่างบางทีมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ตอนนั้นเป็นงานบุญกฐินหรือบุญอะไรสักอย่าง เปิดเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับ แล้วก็นางรำเนี่ยใช้เพลงนี้ไปรำกันแบบโอ้โหเยอะมากๆนะครับ ตอนนั้นก็คือกลายเป็นไวรัลกันเลยทีเดียว และตอนนี้ก็คลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอกว่าลำสวยมากเลยค่ะ ฟ้อนสวยมากๆเลยนะคะ บางคนก็บอกว่าขอบคุณที่ใช้เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มาประกอบท่าเต้นนะคะ คุณครูนะครับเนาะ ก็น่ารักมากๆครับ เป็นการเต้นบาสโลบแล้วก็เป็นการเต้น line dance นะครับ line dance หรือ line dance นี่แหละเพื่อสุขภาพเนาะทุกคนนะครับอิ่มข่าวกระแสก็เลยเอามาฝากกันครับนะครับ ต้องบอกว่าคนเนี่ยเข้าไปดูตอนนี้คือ 140,000อะครับทุกคนเยอะมากนะครับแล้วคุณครูเนี่ยก็เพิ่งลงล่าสุดนะครับเมื่อ 3 วันที่แล้ว คนไปดูเนี่ย 60,000 กว่ามีอยู่ 2 คลิปด้วยกันนะครับ ทุกคนลองเข้าไปดูกันนะครับ ทุกคนต้องบอกว่าน่ารักมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากมายนะครับ ที่นำเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปใช้นะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ เวลาที่ คนคลิกไปเจอน้องทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าน้องเนี่ยโด่งดังบนโลกโซเชียลมากๆ ไม่ว่าใครจะนำเพลงน้องไปร้อง ไป cover หรือไปฟ้อนไปเต้นอะไรต่างๆนะครับทำให้ เป็นจุดสนใจแล้วก็มีความสนใจจากโลกโซเชียลเนี่ยมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งคุณครูคลิปต่างๆเขาก็มีคนดูเยอะอยู่แล้ว แต่ว่ายิ่งเอาเพลงน้องอุ๋งอิ๋งไปเต้นเนี่ยยิ่งได้รับความสนใจจากแฟนคลับน้องมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ขอบคุณคุณครูนะครับ แล้วก็มีอีกหลายเพลงเลยเนาะคุณครูที่ สามารถเต้นได้ นางฟ้าหน้าฮ้านนะครับ อะไรอีกอ่ะมีหลากหลายเพลงรัตนาพรวอนแฟนนะครับ เอาไปฟ้อนได้เลยเนาะเราอยากเห็นนะครับเราอยากเห็นซึ่งมันเป็นโมเมนต์ที่แบบว่า ภูมิใจปลื้มใจนะครับที่มีคนนำเพลงอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปเต้นไปฟ้อนอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับก็ขอบคุณคุณครูแป๋วด้วยก็แล้วกันนะครับอันนี้อิมไม่แน่ใจอยู่ว่าอยู่ที่ไหนนะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูก่อนนะครับ บัสโลบไผ่เขียวครับทุกคน นะครับทุกคนก็ลองเข้าไปดูกันได้เลยนะครับเป็นคุณครูสอนเต้นซึ่งเขาจะนำเพลงที่แบบว่าอมตะทั้งนั้นเลยนะครับ เขาจะนำเพลงที่แบบว่าอมตะทั้งนั้นเลยอ่ะที่ไปนำไปใช้นะครับทุกคนก็ถือว่าเพลงของอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็เป็นเพลงอมตะนะที่แบบว่าแฟนๆเนี่ยนะครับทุกคนจะได้เห็นคุณครูเนี่ยเอาไปร้องเอาไปเต้นกันทุกคนสนุกมากสนุกมากแล้วก็เป็นจังหวะแล้วก็ฟ้อนรำสวยกันทุกคนเลยอ่ะเขามีจังหวะที่พร้อมเพรียงกันมากๆเลยนะครับนะครับก็ขอบคุณคุณครูแล้วก็ขอให้คุณครูนะครับนำเพลงของอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปร้องไปเต้นกันบ่อยๆนะครับนะแล้วก็ช่วงนี้ครับทุกคนต้องบอกว่า เอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยยังดังทะลุมิติแล้วก็ตอนนี้หลายๆคนก็ยังนำไปร้องอยู่ไม่ว่าจะเป็นรถแห่นะครับหรือแม้กระทั่งศิลปินแกรมมี่นะครับอย่าง พี่กีตาร์เนาะพี่กีตาร์นิพาพรเนี่ยก็นำเพลงอุ๋งอิ๋งไปร้องตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงหลายๆเพลงเลยเอิ้นฮักนางเอกน้อยนางฟ้าหน้าฮ้านอะไรต่างๆครับทุกคนพี่กีตาร์เนี่ยก็จะนำไปร้องแล้วก็มีอีกหลากหลายคนนะครับที่นำไปร้องนะครับบนรถแห่อะไรก็ว่ากันไปนะครับทุกคนสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อยแล้วก็อีสานนครศิลป์เนาะหมอลำที่ต้องบอกว่าใช้เพลงอุ๋งอิ๋งบ่อยมากๆนะครับซึ่งเฮียหน่อยเป็นผู้บริหารก็เลยอาจจะแบบว่านะใช้เพลงอุ๋งอิ๋งร้องแบบ บ่อยแล้วก็เยอะนะครับแล้วก็อีกหลายๆวงที่นำเพลงของน้องเนี่ยไปเล่นไปร้องกันนะครับสำหรับใครที่บอกว่าเพลงอุ๋งอิ๋งไม่มีคนเอาไปเปิดไม่มีคนเอาไปร้องไม่มีคนเอาไปเต้นไม่จริงนะครับสงกรานต์เนี่ย มีคนเนี่ยอัดคลิปมาให้อิ่มข่าวกระแสดูแต่อิ่มไม่ได้เปิดเท่านั้นเพราะว่าหนึ่งเลยในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงเนาะแล้วก็วันนั้นคือวันสงกรานต์เนี่ยคนเปิดเพลง ใหม่อุ๋งอิ๋ง เพลงนางฟ้าหน้าฮ้านนะครับในถนนเนี่ยโอ้โหทั้งถนนเลยเขาก็เปิดเต้นกันเยอะแยะมากมายครับทุกคนก็ถือว่าเป็นเพลงฮิตนะครับที่คนเนี่ยเอาไปใช้เอาไปเต้นเนาะในช่วงสงกรานต์กันนะครับก็ดีใจกับน้องนะครับแล้วก็ขอให้คลิปนี้ปังๆเนาะเชื่อว่าอุ้มอิ่มนะครับทำข่าวนี้ออกไปเนี่ยคนเนี่ยก็ต้องแห่เข้าไปดูกันแน่นอนนะครับเชื่อว่าคนแห่เข้าไปดูกันแน่นอนแล้วก็แห่เข้าไป support ในเรื่องของการดูคลิปแน่นอนนะครับ นะ แล้วอุ้มอิ่มเชื่อว่าคุณครูเนี่ยเขาทำมาเขาไม่ได้หวังรายได้นะครับทุกคนในการแบบว่า ยอดวิวอะไรเลยเพราะว่านะครับเพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์นะครับไม่น่าจะติดแดงหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่นะครับแต่พี่เขาแบบเน้นแบบ ให้คนเข้ามาดูแล้วก็ให้ลูกศิษย์นะครับได้มาดูในท่าเต้นของคุณครูนะครับนะ นะครับสุดยอดมากๆ เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับทุกวันนี้อุ้มอิ้มก็ยังฟังอยู่นะเพลงอุ๋งอิ๋งอ่ะไม่ว่าจะเป็นแสดงสดต่างๆเราก็จะฟังบนรถเพราะว่ารถเราดูทีวีได้ใช่ไหมฮะดู YouTube ได้นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการ เราเป็นคนที่ชอบน้องเนาะเราก็เลยดูน้องแล้วก็ support ผลงานแล้วคลิปแสดงสดอะไรแบบนี้เราก็ดูตลอดนะครับ แล้วก็ฟังตลอดด้วยเพลงอุ๋งอิ๋งเวลาเราขับรถไปไกลอย่างเงี้ยเราก็จะเปิดฟังนะครับ เนาะแล้วก็เชื่อว่าแฟนคลับ FC เนี่ยโอ้โหก็ติดตามน้องนะครับแล้วก็ดูน้องในทุกๆคลิปนะครับส่วนใครที่รอผลงานอุ๋งอิ๋งเชื่อว่าฤดูกาลหน้าบอสโจเนี่ยนะครับจัดหนักจัดเต็มให้อย่างแน่นอน นะครับบอสโจจัดหนักจัดเต็มให้น้องแน่นอนครับทุกคนในฤดูกาลหน้า นะครับ เชื่อว่าเราจะได้เห็นเพลงอุ๋งอิ๋งออกมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีในเรื่องของภาพยนตร์ด้วยนะครับ มีในเรื่องของภาพยนตร์ ที่กำลังจะถ่ายทำเร็วๆนี้นะครับทุกคนนะ ก็มารอติดตามกันแล้วก็ เป็นพี่บอยเดือนหน้าเนี่ยพี่บอยจะถ่ายภาพยนตร์อีกเรื่องนึง แล้วก็อุ้มอิ่มเนี่ยอาจจะได้ไปแสดงด้วยนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ด้วยคือคนละเรื่องกับบอสโจนะครับเรื่องถ่ายทำก่อนแล้วก็จะไปเรื่องบอสโจต่อนะครับทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนเนาะติดตามผลงานอุ๋งอิ๋งแล้วก็ support น้องในทุกๆทางนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณไปยังครูแป๋วด้วยที่นำเพลงของน้องไปร้องนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ